ปตท.พลังที่ยั่งยืน
ครับ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Wake Up Thailand นะครับวันนี้ มากับอาจารย์วิโรจน์นะครับกับคุณใบตองแห้งนะครับขอบคุณนะครับมาร่วมดำเนินรายการกับเราในวันนี้ มีหลายๆเรื่องที่น่าคุยกันนะครับ ก็ ผมคิดว่าวิธีที่ดีที่เริ่มเนี่ยนะมาดูก่อนว่าตกลงแล้วประชาชนเนี่ยเขาต้องการ ทราบถึงข่าวสารเรื่องอะไร
ครับ
เพราะว่ามีโพลออกมา
ครับ
ในประเด็นต่างๆที่เราเสนอในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นจำนำข้าว
ครับ
เณรคำ ไฟใต้โครงการน้ำ คลิปเสียงเนี่ยนะฮะ
ครับ
เรื่องไหนฮอตที่สุดเนี่ย ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทางศูนย์ดุสิตนะฮะศูนย์ดุสิตโพลนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตเขาได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนทั่วประเทศ นะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะได้เลือกได้ถูกว่าจะเล่นเรื่องอะไรต่อดีนะฮะ ปรากฏว่าข่าวสารที่ประชาชนติดตามมากที่สุดนะฮะถ้ามาดูรายละเอียดกันเนี่ย อันดับที่หนึ่งฮะสู้ไม่ได้จริงๆฮะเณรคำฮะ
เน้นคำ
อืม
เป็น
แต่นี่เป็นไอ้คำไปแล้ว
ครับ ฮะ
พาดหัวกันแล้ว
บางเล่มพาดว่าเป็นสามีคำสามีคำ
อ๋อใช่คือถ้าผู้จัดการคือใช้คำว่าไอ
ครับ
นะฮะถ้าบางเล่มที่เล่นข่าวเรื่องผู้หญิงไปฟ้องใช้คำว่าสามี
ครับ
สมี
สมี
สามี
ครับ สมีมันแปลว่า
แปลว่าอะไรฮะ
พระที่ต้องปาราชิกนะครับ
อ๋อครับครับ
อ๋อโอเคซึ่งอาจจะต้องกลายเป็น สามีของผู้หญิงหลายคนอีกนะฮะโอเคข่าวที่2เนี่ยนะฮะอันดับ2จำนำข้าว
อืม
ซึ่งเดี๋ยวเรามีรายละเอียดเรื่องเณรคำนะฮะล่าสุดว่าเป็นอย่างไรจำนำข้าวเนี่ยรองลงมา
ครับ
95.45% เณรคำ 97.4% ข่าวอันดับ3นะไฟใต้เรื่อง BRN นะครับในช่วงรอมฎอนเนี่ยนะครับ BRN นั้นเจรจาแล้วหยุด ยิงจริงเปล่า 90.26% โครงการน้ำนะครับที่ดูเหมือนว่ารัฐบาลนั้น ชะงักชะงันอยู่ตอนนี้เนี่ยนะฮะ 87% นะฮะตามลงมาเป็นคลิปเสียงอันดับที่ 5 เอง
ครับ
นึกว่าทุกคนสนใจข่าวคลิปเสียงมากเป็นอันดับที่ 1 ครับ
คลิปเสียงน่าจะจบไปแล้ว
ดูเหมือนว่าเริ่ม
ครับ
เหลือแต่ควันหลง
เงียบลง
ครับ
ครับนะฮะอันนี้คือ ประชาชน สนใจเรื่องไหนมากที่สุดนะฮะคราวนี้เขาแบ่งออกเป็นกลุ่มๆเหมือนกันนะฮะว่า ถ้าไปดูข่าวสารที่ประชาชนเห็นว่ามีผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของรัฐบาลมากที่สุด
อืม
นะครับนี่เป็นอีกหน้าหนึ่งนะฮะ
ครับ
ปรากฏว่าจำนำข้าวเนี่ยอันนั้น มาอยู่ข้างหน้าเนนคำอันนั้นเป็น
โอเค
97.5% นะครับถ้าไปดูหน้าถัดไป
ครับ
โครงการน้ำเนี่ยนะฮะที่ตอนนี้ก็มีกลุ่มไปยื่นศาลปกครองแล้วก็ยื่นปปชให้ถอดถอนนายกเนี่ยโครงการน้ำ 3.5 แสนล้านเนี่ยนะครับตามมาอันดับถัดไปนะครับ 91.3% นะฮะอันนี้คือกระทบต่อความเชื่อมั่นรัฐบาล
ครับ
ฝ่ายใต้กรณี BRN ตามมาแล้วก็มีคลิปเสียง นะฮะเรื่องเนนคำก็แจมเข้าไปกับเขาด้วย
ครับ
นะฮะอันนี้
เอ๊ะมันมีผลต่อรัฐบาลยังไงฮะ
ก็มีผล
กรณี
ก็
ต่อความเชื่อ
นี้ครับ
น่าสงสัยอยู่
มั่น
ครับ
นะมันก็อยู่ในข่าวนะฮะอยู่ในกระแส ส่วน ที่ประชาชน อยากให้กำลังใจในการเข้ารับตำแหน่งใหม่มากที่สุดนะฮะ
อ๋อสำหรับตำแหน่งผู้ที่เพิ่งได้มีการเข้ารับตำแหน่งในครม.ปูห้า
ครับปรับครม.เนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ควบกลาโหมเนี่ย ได้รับกำลังใจมากที่สุด 95.9% คุณเฉลิมไปที่แรงงานก็ยังได้รับกำลังใจเหมือนกันนะครับ 61.79%
อืม คุณเฉลิมต้องเลิกงอนนะครับประชาชน ยังให้ความสำคัญนะฮะ <laughs> กับคุณเฉลิมอยู่
โอ้ยคุณเฉลิมเป็นยังไงยังไงไม่ว่าจะอยู่ที่กระทรวงไหนเนี่ยโลกไม่ลืมฮะสื่อไม่ลืม
นะครับ ครับ
แล้วก็คุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลนะฮะได้กำลังใจแล้วคงจะต้องใช้กำลังใจ
ครับเยอะ
ว่างานเยอะ ต้องไปนั่งเคลียร์ข้าวที่ จริงๆแล้วคุณนิวัฒน์ธำรงน่าเห็นใจเพราะอะไรไหมต้องแก้ปัญหาที่เหมือนกับว่าถูกทิ้งไว้ที่มีอยู่ในโครงการนี้คือข้าวที่เหลืออยู่ที่ต้องไประบายออกนะฮะ
อ๋อครับ ครับ ครับ
โอเคแล้วก็มีคุณปวีณาหงสกุลก็ได้รับกำลังใจเช่นเดียวกันคุณจาตุรนต์ด้วยฮะ42อันนี้เป็นไปตามคุณใบตองแห้งเป็นไปตามชื่อเสียงของรัฐมนตรีนะผมดู
ใช่แต่ว่าคุณนิวัฒน์ธำรงเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนไม่ได้รู้จักเท่าไหร่
อืม ครับ
ฮะ
เพียงแต่ว่าโอเคเขาก็คิดว่าแกเป็นคนใหม่ที่
ครับต้องเข้ามารับ
ไม่ได้มีภาพลักษณ์เสียหายอะไรแล้วก็คิดว่าเข้าไปอยู่กระทรวงพาณิชย์คนก็คิดว่าน่าจะทำได้ดี
ฮะ
ครับ
นะฮะก็อันนี้คือผลโพลของทาง สวนดุสิตนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูเหมือนว่าชัดเจนว่ากระแสข่าวตอนนี้ยังอยู่ที่เรื่องของ
เน้นคำ
เนนคำ นะครับ
ครับ
ซึ่ง
ทุกฉบับ
ฮะ
ทุกฉบับเลยฮะ
แล้วแต่จะพาดหัวกันด้วย
อันนี้
ครับ
ลีลาภาษาเช่นไหน
ฮะ
คือ
นี่ฮะ
มีข่าวสดผมไปดูข่าวสดนิดหนึ่งก่อนแล้วกันนะฮะ อันนี้ก็เป็น เวลาหัวไปเนี่ยนะฮะ ข้างล่างลูกน้องก็ไปหมดพระศิษย์หนีกระเจิง
ฮะ
วัดแตก เมียลุยสมีคำ2 ข้อหา
สองข้อหาครับ
นะฮะวัดแตกลูกศิษย์หนีกระเจิง ก็จริงถ้ามองในมุมหนึ่งวงการ ในวัดเนี่ย
ครับ
ในวัดหรือในบรรดาแบบ บริวารมันเหมือนกับเวลาคุณดูวงการอื่น
ครับ
เวลาหัวไปเนี่ย
ครับ
ข้างล่างที่พึ่งพิงบารมีอยู่เนี่ย
ก็ต้องไปด้วยฮะ
ก็ไปฮะแตกกันหมดฮะ
ครับเพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะหางเลขกันต่อไปนะฮะว่าใครอาจจะมีส่วน
ครับ
อันนี้ไทยรัฐใช่
เกี่ยวข้อง
ให้ดู
ไหมไทยรัฐ
ในหลายๆเรื่อง
ไทยรัฐนะฮะ
ค้นฐานพระแก้วจำลองซ่อนยาเสพติด
โอ้โห อันนี้มาแรงเลยอ่ะ
ค้นฐานพระแก้วจำลองอ๋อพระแก้วจำลองที่ทำขึ้นมาที่บอกว่าจะลงทุนเอาหยกแพงๆมาทำแต่ว่าจริงๆแล้วใช้ของไม่แพงเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ซ่อนยาเสพติดข้างในไว้หรือเปล่าปปสตามดมกลิ่น คงจะเอาสุนัขไปดมกลิ่นที่ข้างใต้ฐานพระแก้วจำลองจริงๆที่หลวงพ่อเณรคำหลวงปู่เณรคำทำไว้ หลังสืบเบาะแสนะฮะทาริศ DSI จอมออกหมายจับ นะฮะผิดทางเพศ มีข้อหานี้ด้วย
ครับ
นะฮะโอ้ถ้าเกิดเอายาเสพติดไว้ข้างใต้ฐาน พระแก้วจำลองจริงเนี่ยนะฮะ คือมันจะมีอะไรแย่ไปกว่านั้นอีกไหมฮะคือ
ไม่ทราบเหมือนกันฮะแล้วจะเข้าไปเอายัง
ตั้งแต่ที่ทำมาทุกอย่างเนี่ย
คมชัดลึกคล้ายๆกันนะครับ
ไงฮะ อืม
DSI
DSI
จี้อเมริกันถอนวีซ่า
ครับแต่ได้ข่าวล่าสุดก็คือท่านกลับท่านรู้สึกจะบินออกมาแล้วนะฮะบินกลับไปที่ฝรั่งเศสแล้ว
ฮะ เขาบอกว่าไม่ลี้ภัยไม่ใช่ลี้ภัยฮะคือไม่ใช่เอ็ดเวิร์ดสโนเดนไปพยายามที่จะไปอยู่ที่ฝรั่งเศสหรือไม่ก็เยอรมัน
ครับ
นะฮะเยอรมัน
ครับก็ถือว่าเป็นสองประเทศที่ให้เสรีภาพในเรื่องของการนับถือศาสนาสูงหน่อยนะครับเพราะหลายๆประเทศในยุโรปเนี่ยเวลาเข้าไปแล้วไม่สามารถที่จะเผยแพร่ศาสนาได้นะฮะ คือไม่สามารถที่จะออกไปโฆษณาชวนเชื่อ
ครับ
การนับถือศาสนาได้คือต้องอยู่ในวัดแล้วก็ให้คนที่นับถือศาสนานั้นเข้ามาหรือว่าเป็นลักษณะของการให้ความรู้
งั้นตกลงเณรคำเนี่ยถ้าไปอยู่ต่างประเทศก็ยังจะทำมาหากิน
ก็ยังทำได้อยู่
ในบทบาทนี้อยู่
ก็ยังได้ถ้าไม่โดนข้อหายาเสพติด
ครับก็ยังได้อยู่ครับ ครับ
โอ้โห
ผมคิดว่าซึ่งก็คือพยายามจะไปหาก็เรื่องข้อหายาเสพติด
ครับ ครับ
ถ้าเป็นข้อยาเสพติดเนี่ยเดี๋ยวอเมริกาจัดการให้แน่นอน
ครับ
นะครับ นี่ฮะแต่ว่าผู้จัดการ ก็มาแรงเล่นอย่างนี้นะฮะ ร้องว่ามีผู้หญิงเนี่ยใส่หมวกอยู่ในภาพเนี่ยนะฮะไปร้อง DSI ข้อหาโดนกระทำชำเราตั้งแต่อายุ14คือผู้หญิงที่พาลูกไปเนี่ยผู้หญิงคนนี้ที่ใส่หมวก
อืม
คือเขาบอกเขา มีสัมพันธ์กับเณรคำตั้งแต่ ตัวผู้หญิงเขาอายุ 14นะฮะ
ครับ
คือผมรู้สึกว่าข่าวในคำนี้เป็นเรื่องที่สนุกมากสำหรับสื่อ
ฮะ
คือเล่นกันไปได้
ครับ
อย่าง จะละเลงแบบไหนก็ชอบทำหมด
ครับ
ครับ
มันก็ไปได้เรื่อยๆจริงๆในยะในที่นี้คือ มันไปได้หมดไปได้เรื่อยๆไปในทุกวงการแล้วก็ ในที่สุดแล้วตอนนี้ก็มีคดีที่จะ ทำให้ ตำรวจนั้นต้องทำหน้าที่ไป อย่างต่อเนื่อง
ครับ
นะฮะซึ่งก็ วันนั้นเนี่ยพระพยอมเราเชิญพระพยอมกัลยาโนมาเนี่ย ท่านก็ได้พูดเหมือนกันว่าเรื่องนี้เนี่ยในที่สุดมันก็มีผลกระทบ
ครับ
มากทีเดียว
ต่อศรัทธาที่มีต่อศาสนาใช่ไหมฮะครับ
แล้วก็ในที่สุดแล้วข้างในเองเนี่ย ในที่สุดเนี่ยมันอาจจะถูกโยงไปถึง พระองค์อื่นๆซึ่งได้รับการ ไม่อยากจะใช้คำว่าเลี้ยงดูแต่ว่าเณรคำเนี่ยก็ได้ซื้
อืม
อรถเบนซ์ซื้อนู่นซื้อนี่แจกคนนู้นคนนี้
ครับ
เป็นอย่างนี้หมดแหละครับ
ฮะ
เราไปดูที่พระที่มีเรื่องอื้อฉาวมาเนี่ยก็เป็นอย่างนี้หมด
ฮะ
ครับ
มันเป็นระบบเดิมซึ่งตั้งแต่สมัยที่ผมทำข่าวยันตระอะไรกันนั่นแหละก็แบบเนี้ยนะครับ
ครับ ก็เป็นลักษณะเป็นโมเดลเลยล่ะครับ
ครับ
ครับ
โอ้โห
ฮะคราวนี้ ทางการไทยก็บอกว่าการยกเลิกหนังสือเดินทางอันนี้ขึ้นอยู่กับ ผู้ที่ให้ ใครเป็นคนให้นะฮะ คนคนนั้นต้องเป็นผู้ยกเลิกนะฮะสำหรับกระบวนการเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นคงต้องรอดูต่อไปนะครับว่าจะอย่างไรต่อ นะครับแต่ว่า ก็ยังมีกลุ่มลูกศิษย์เณรคำที่แถลงโต้อยู่นะครับแต่ว่าปปส.เองเนี่ยเขาจะไป เขาไปค้นฐานที่ฐานพระแก้วจำลอง เขาไป พยายามตรวจดูว่ามีความเชื่อมโยงกับยาเสพติดหรือไม่นะครับเพราะว่ามีรายงานในช่วงที่ผ่านมาว่า อาจจะมีเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะไปหาข้อมูล
ครับ ครับ
เพิ่มเติม
ครับผม
นะฮะ
แต่นี้เรื่องยาเสพติดผมคิดว่าอาจจะเป็น กรณีที่อาจจะไม่เป็นธรรมซะหน่อยนะฮะเพราะถึงที่สุดแล้วยังไม่มีใครมีหลักฐานอะไรเลยก็ออกมาพูดกันเปล่าๆนะครับ
คือ มันกลายเป็นความชอบธรรมไงฮะที่บอกแล้วว่าคุณจะเล่นเณรคำอย่างไรก็ได้ตอนนี้
ครับ ครับ โอ้โห
ครับ นั้นก็อันนี้เป็นข่าวที่ประชาชนดูเหมือนว่ายังให้ความสนใจมากที่สุดนะครับก็ยัง SMS แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้เข้ามากันได้นะครับ464 2098 464 2098นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมานะครับมีประเด็นการเมืองเยอะนะฮะในวันนี้ใน Wake Up Thailand นะครับ รวมทั้งงานเสวนาที่เมื่อวานนี้เขาจัดนะครับเกี่ยวกับมาตรา112นะฮะพักกันสักครู่ครับ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพให้ดี ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ สีดูลาคลีนออกซิเจนพลัสจาก TOA
ตามติดเจมส์ 24 ชั่วโมง พร้อมกัน 26 กรกฎาคมนี้ ถ่ายทอดสดบนมือถือ เฉพาะผู้ใช้ AIS 3G 2100
ทานอะไรดีครับ
งั้นขอสลัดน้ำใส
เป็ดอบซอส
สปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะอันนี้
อันนี้ อันนี้
อันนี้ด้วยค่ะ แล้วเครื่องดื่ม Being Body Line ค่ะ
Being Body Line ครับ
เริ่มต้นความสดชื่น แค่รู้จักเลือก Being Body Line มีใยอาหาร 13,000 มิลลิกรัม
ตามติดเจมส์ 24 ชั่วโมง พร้อมกัน 26 กรกฎาคมนี้ ถ่ายทอดสดบนมือถือ เฉพาะผู้ใช้ AIS 3G 2100
โซฮอล์เต็มถัง
ทุกครั้งที่เติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์คุณจะช่วยคุณ
เครื่องไม่พัง พังเหลือ
คุณจะช่วยชาติ
สร้างรายได้ให้เกษตรกร
คุณจะช่วยโลก เห็นหรือยังแค่เติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์คุณช่วยได้ตั้งเยอะ ช่วยคุณช่วยชาติช่วยโลก น้ำมันแก๊สโซฮอล์ใช้ดีเร่งดีไม่มีสะดุด
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Chat Room นะครับห้องข่าวสร้างสรรค์สำหรับคนรุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรม
ค่ะ อืม
ราคาทอง
ราคาทองก็ขึ้น
สื่อออนไลน์เนี่ยเป็นสื่อที่มาเร็วไปเร็วเพราะ
ก็มีทั้งดีและไม่ดีค่ะ
พูดถึงเรื่องดาวอังคารไปแล้วไม่ได้กลับไทยและกัมพูชายื่นพิกัดแผนที่ใกล้เคียงพื้นที่ประ
ใช่
ครบทุกเรื่องที่ควรรู้ ครอบคลุมทุกความเห็น
ช่วง Google Plus ของเรานะครับดู
ติดตามรายการ The Chat Room ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 22 นาฬิกาทาง Voice TV
พบกับเบียร์มนทการรังสิ